ญาญ่าในละครคือเธอค่ะ งานนี้ญาญ่าคือเธอไม่เหมาะกับเป็นนางเอกจริงหรือไม่เถียงสนั่นญาญ่าในคือเธอดราม่าอีกสุดท้ายแล้วแฟนๆสรุปตรงกันค่ะ ก่อนหน้ามีดราม่ายอมรับเองเลยนะคะ โพสต์ลงเพราะไม่ทันได้คิดจริงๆสำหรับภาพถ่ายหน้าสดของสาวยาญ่าที่โดนกระหน่ำด่าจนต้องลบคอมเมนต์ทิ้งออกจากอินสตาแกรมล่าสุดญาญ่าออกมาให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวเปิดวิกวิก3ประเด็นดังกล่าวเข้าใจที่โดนต่อว่าจากแฟนๆ หลังจากนี้จะนำคำติชมไปปรับปรุงให้ดีขึ้น ดีใจที่ตอนนี้หลายคนเลิกเข้ามาด่าแล้วค่ะเย่คือหนูเข้าใจนะว่าใจทุกคนมาชอบเราหมดมันคงเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เขาติมาหนูก็จะนำไปปรับแก้ แต่ก็มีบางอย่างบางคนที่หนูต้องบล็อกไปบ้าง เพราะว่าภาษาที่เขาใช้ค่อนข้างหยาบคาย คือภาพหน้าสดอันนั้นเนี่ยหนูก็เข้าใจนะคะว่ามันเป็นยังไงมีบางทีหน้าหนูมันก็ไม่รอดจริงๆ ต้องใช้แอปในการช่วยเพียงแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยมันมีแฟนๆเข้ามาบ่นว่าอยากจะเห็นรูปหนูก็เลยอัพขึ้นไปแบบไม่ทันได้คิด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สาวยาย่าเปิดเผยนั่นเองค่ะ